อ่ะข้อที่หก อ่ะไปกันต่อดังนั้นจำไว้ทำข้อสอบแบบนี้ต้องระแวงหน่อย คือข้อสอบโรงเรียนเนี่ยส่วนมากจะถามปุ๊บตอบได้ปั๊บใช่ไหมอันนี้ไม่แปลกแต่ว่าข้อสอบแบบนี้ต้องระวังลูก คนที่ทำข้อสอบบ่อยๆจะรู้ดี ข้อใดต่อไปนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายงานการทดลองครับ เกลียดที่สุดเลย ใส่น้ำแข็งแห้งน้ำแข็งแห้งทำมาจากอะไร ทำมาจากน้ำประสันนะ คาร์บอนไดออกไซด์เอาใส่ไว้ในขวดรูปชมพู่ Erlenmeyer Flask ลงใน แล้วนำลูกโป่งไปคลุมปากขวด น้องๆคิดว่าเหตุการณ์ต่อไปนี้อะไรจะเกิดขึ้น ลูกโป่งพองเพราะ มันมีแก๊สอะไร อ่าน้ำแข็งแห้งมันจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์แต่น้ำแข็งแห้งทำมาจากคาร์บอนไดออกไซด์แข็งนะครับแสดงว่าอุณหภูมิต้องต่ำมาก แล้วมันจะเปลี่ยนเป็นแก๊สในอุณหภูมิห้อง อ่ะแล้วทดลองเมื่อเวลาผ่านไปสังเกตการเปลี่ยนแปลง ปึ๊บลูกโป่ง พบว่า ขวดรูปชมพู่ที่คลุมลูกโป่งเนี่ย เขาบอกว่าให้หามวลอ่ะ ลูกโป่งจะเริ่มพองตัวเกิดการ เกิดของแข็งสีขาวที่ผิวนอกขวดน้องคิดว่าคือใคร อะไรนะ เออตอบว่า ถูกต้องนะครับ มันคือผลึก ผลึกน้ำแข็ง ในขวดหรือนอกขวด รอบนอก น้องตอบพี่ซิทำไม อยู่ดีๆน้ำแข็งมันมาเกาะ มันเย็นเพราะอะไรทำไมทำไมอยู่ดีน้ำอ่ะคิดภาพตาม ทำไมอยู่ดีๆมีน้ำแข็งไปเกาะข้างขวดรูปชมพู่ อีอีข้างในมันเกิดกระบวนการอะไร เอาเด้อเอาเด้อ สมมติลูกโป่งป๊าบ น้ำแข็งแห้งอยู่นี่อยู่ดีๆอ่ะเป็นเป็นอะไรนะ เป็นไอกระบวนการข้างในคือกระบวนการอะไร ละเหิดละเหิดเป็นดูดหรือเป็นคาย ดูดครับไปท่องเอาเองถ้าดูดแปลว่ามันทำให้รอบๆร้อนหรือเย็น เย็นเห็นไหมหลักการเหมือนกันเลยทุกข้อ พี่ไม่ได้ตั้งใจเอามาในกลุ่มเดียวกันนะครับแต่ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องนี้พอดี มันเลยเกิดน้ำแข็งรอบๆเพราะว่ามันดูดความร้อนจากข้างนอก อ่ะ A น้ำแข็งค่อยๆมีขนาดเล็กลงเขาถามว่าข้อใดถูกต้องนะ น้ำแข็งแห้งน้ำแข็งแห้งด้วย ค่อยๆเล็กลงจริงไหม ทำไมถึงจริง ถ้ามันจริงเพราะมันเริ่มเหิดไปเป็นไอมันก็ต้องเล็กลงสิมันจะมาบวมได้ยังไง มวลของขวด วัดปริมาตรเพิ่มขึ้นทีละน้อย เราลืมอะไร เราคิดว่าอ่ะพี่ถาม การเกิดปฏิกิริยานะถ้าน้องปิดขวดสนิทก่อนเกิดกับหลังเกิดแก๊สจะวิ่งออกไปไหนไหม ไม่อะตอมไม่วิ่งไปไหนเลยใช่ไหม อ่ะดังนั้นมวลคงที่ไหมครับ คงที่แต่น้องลืมอะไร มันมีน้ำแข็งมาเกาะ แปลว่ามันจะต้องอะไรครับ เบาขึ้นหรือหนักขึ้น มันจะหนักขึ้นเห็นไหม มันมีน้ำแข็งมาเกาะแสดงว่า ไม่ถึงว่าเป็นน้ำแข็งหรอกเป็นเกล็ดดีกว่า มวลมันจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแปลว่าถูกหรือผิด ถูกเพราะมีเกล็ด น้ำแข็ง มาเกาะ สามชั่วโมงทำยังไงให้ทันนะ ไม่จบหรอกวันนี้แต่ว่าเอาให้ได้มากที่สุดเนาะ ดู choice ดู choice ดังนั้นตัดสินละ A B A B A B ถ้า C ถูกตอบข้อสี่ แต่ถ้า C ผิดต้องเดินทางต่อ C ถูกหรือผิดครับ มันเกิดแก๊สไหมเมื่อกี้เกิด มันมีการเคลื่อนที่อย่างมาก เกิดความลังเลเห็นไหม บอกแล้วข้อสอบมันชอบอย่างนี้แหละอหย่างวะ มันจะมันจะมีคำว่าอหย่างวะ แบบนี้พี่บอกว่าต้องถูกหรือผิด ถูกเลยเหรอ ไม่รู้งั้น question mark ไว้ ไปดูข้ออื่นเผื่อมันผิดกว่า อ้าว ลูกโป่งพองตัวขึ้นเนื่องจากถูกหรือผิด โมเลกุลใหญ่ขึ้น อืมโมเลกุลไม่ได้ใหญ่ขึ้นแต่พี่ถามลูกโป่งทำไมถึง ถึงถูกดันออก พวกเราเคยเรียนบอยเชวะ บอยเกชาลใช่ไหมอันนี้สำหรับห้องพิเศษนะแต่ห้องธรรมดาจะไม่ได้เรียนเพราะว่าเนื้อหาตัวนี้เป็นของพี่ม ห้า แต่มห้องกิฟเนี่ยเรียนก่อนละ พี่ถามว่าถ้าความดันเพิ่มขึ้นปริมาตรจะ อ่ามันต้องมีอันนึงที่มันคงที่เนาะ อุณหภูมิคงที่ กฎของ บอยชอบกินไอติม อ่าอุณหภูมิคงที่ ถ้าความดันเพิ่มขึ้นเหมือนกับพี่ต้องการจะออกจากห้องนี้พี่ทุบประตูห้อง ห้องนี้จะเล็กลงหรือใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นดังนั้น โมเลแต่ว่าโมเลกุลใหญ่ขึ้นนี้ผิดครับ มันไม่ใช่โมเลกุลใหญ่ขึ้นโมเลกุลเท่าเดิมแต่มันวิ่ง ข้อต่อไป ได้คำตอบหรือยังยัง E ถูกหรือผิด จะบอกเลยนะ ถ้าข้อนี้ผิดข้อนี้ผิดยังไงข้อสามข้อสี่ E ก็ต้องอะไรครับ ถูกสรุปมึงต้องตัดสินข้อ C อยู่ดี ถูกไหม พยายามเลี่ยงแล้วสุดท้ายแม่งมาเจอตอตัวเดิมสรุปเคลื่อนที่อย่างมากใช่หรือไม่ คำตอบข้อนี้คือใช่ เพราะตอนแรกมันเคลื่อนที่ไหม มันไม่เคลื่อนที่แต่มันเคลื่อนที่ไงเพราะว่าอะไรครับมันเกิดกระบวนการละ เหิดมันเลยเคลื่อนที่อย่างมากซึ่งข้อนี้พี่บอกเลยว่าคนออกข้อสอบเขาไม่ได้ว่ามันถูกนะจะตอบว่าอย่างมากหรืออย่างน้อยพี่ก็ว่ามันได้หมดนะครับ ดังนั้นต้องเอาใจคนออกข้อสอบครับตอบข้อสี่